เบิ่งเด้อคนดีแดนปึกปึกปึกสิเป็นจังไดคนที่นั่งสิเป็นจังไดครับทุกคน มายืนแท้บ่พี่น้อง
มาพิสูจน์กันทุกคนมื้อนี้
แม่นมาพิสูจน์กัน
มาเบิ่งว่าเขาสิยืนตรงยืน
สิยืนบ่หรือจังไดนะครับแม่นเพลงขึ้นมันจะยืน
อ๋อ
เตรียมตัวเคารพธงชาติ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
นี่น้องเตรียมเบิ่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 งเด้อเตรียมเบิ่งเด้อ
ถ้าเบิ่งถ้าลุ้น
นี่ บอกเลยว่าขนคิงลุกแน่นอน สวัสดีครับผมน้อง
โอ้สบายด
ดาวี เมื่อนี้นะครับพี่น้องเมื่อนั้นอ้ายมาถ่ายคลิปเนาะ แล้วมีคนลาวเขามาคอมเมนต์อ้ายว่าเขาอยู่ประเทศไทย สามสี่ ปีเนาะ แต่บ่เคยเห็นอ่าคนไทยเคารพธง
โอ
เคารพธง้ชาติมื้อนี้เด้อจะให้น้องลาวมาเป็นหรือว่ามายืนยันให้เบิ่งนะครับว่า อ่าคนอยู่ในสวนแห่งนี้นะครับเขาเคารพธงแท้บ่ แล้วจะถามความรู้สึกน้องลาวว่าน้องลาวเคยเห็นคนไทยยืนเคารพธงบ่
เคยแต่ว่าเคยเห็นอยู่โทรทัศน์อยู่โทรศัพท์แบบนี้
เคยเห็นบ่ โอ้ครับผมตอนมาประเทศไทยเนี่ยบ่ทันเคยเห็นแม่นบ่
แม่นยังมีเคยเห็น
เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ
แม่น
เพราะว่าการที่เคารพธงชาติเนี่ยเพิ่นบ่ได้เคารพทุกบ่อนเด้น้องเพิ่นจะเคารพทุกแบบในสวนสาธารณะหรือว่าในสถานีต่างๆเพิ่นจะแบบ เปิดวิทยุแล้วก็ยืนเคารพธงชาติมื้อนี้ก็เลยว่าพาน้องดาวมาเบิ่งเนาะ ก็คือว่า อ่ามีคนลาวมาคอมเมนต์อ้ายแหละเขาว่าเขาอยู่ประเทศไทย สามสิบปีบ่เคยเห็นเลยเพิ่นว่า
โอ
แม่นแท้บ่
้
แม่นแท้บ่ว่าคนไทยนี่เคารพธงชาติอ้ายก็เลยอยากให้น้องลาวมาเป็นคนพิสูจน์ให้เดี๋ยวอีกเวลาตอนนี้ประมาณจักโมงน้องเบิ่งเบิ่งเวลาเบิ่งเวลาเบิ่ง
โมงตอนนี้
เบิ่งเวลาเบิ่งปกตินี่หกโมง
นี่ห้าโมงห้าสิบ
อีกสิบนาทีพี่น้องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นมาพิสูจน์ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับอยู่สวนสาธารณะพี่น้องไปน้องเดี๋ยวเดี๋ยวย่างไป
แม่น
ว่าเพิ่นสิหยุดแท้บ่นะครับน้องบอกเลยว่าเพิ่นเคารพธงนี่เพิ่นหยุดเพิ่นหยุดเด้น้อง แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายสิบอกมามาพี่ก่อน
เขา
ก็คือคนที่ย่างแบบนี้เนาะเพิ่นย่างเพิ่นแล่นแบบนี้นะ ถ้าเพิ่นเป็นคนไทยแท้เพิ่นบ่แม่นคนต่างชาตินะเพิ่นจะยืนแบบ ยืนแบบเคารพธงเลยปุ๊บปั๊บเลย
ยืนตรงเลยแม่นบ่
แม่นยืนตรงเลยนี่ครับแบบนี้เนาะเพิ่นจะยืนตรงแบบ พอแต่เพลงสาทองปุ๊บยืนเด้น้องนิ่งเด้
ต้องนิ่งเลยแม่นบ่
แม่นต้องนิ่งแบบ ก็คือเหมือนยืนตรงอะไรแบบยืนตรงปุ๊บจังซี่เลย
คือเห็น อ่า
คือเฮาเข้าแถวบ้านเฮาแหละยืนตรงแบบเคารพธงบ้านเฮาบ้านเฮาเคารพธงบ่
เขา
เคารพธงแบบว่าในสถานที่ต่างๆบ่ บ่เห็นบ่
อืมแบบบ่แบบ
มีแต่อยู่โรงเรียนแม่นบ่
แม่นมีแต่อยู่โรงเรียน
โรงเรียนบ้านบ้านมื้อใดแหน่บ้านเฮาเคารพธง
มีวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์
อืมนักเรียนลาวก็มีวันจันทร์เนาะครับพี่น้องแปดโมงกับกับหกโมงเออสี่โมงบ่
กับห้าโมงห้าโมง
ห้าโมงแลงบ่
แม่น
บ่แม่นสี่โมงบ่เนาะสี่โมงสี่โมงแลงเลิกเลิกเรียน
เฮ้ย สี่โมงแม่นสี่โมงสี่โมงแลง
จะวันจันทร์กับวันศุกร์เอาธงลงเนาะ อันนี้จะเคารพธงชาติของนักเรียนแต่ว่าประเทศไทยนี่
แม่น
ทุกประเทศทั่วทั่วประเทศเด้ เพิ่นเคารพธงนี่ครับแบบนี้เพิ่น
แบบ
เพิ่นแบบทุกคนนะว่าง่ายๆเป็นคนไทยนี่แบบ ฮักชาติเด้เพลงเพลงชาติไทยมีความหมายกับคนไทย
ถ้าได้ยินเพลงชาติขึ้นมาคือยืนตรงเลยแม่นบ่โอ้
แม่นคือยืนตรงเลย นี่ทุกคนเนาะน้องลาวว่า
นี่ถ้าเบิ่งเด้อทุกคนถ้าเบิ่งเด้อ
น้องลาวว่าน้องลาวก็บ่เคยเห็นอยู่อยู่ไทยแต่ว่าน้องลาวก็เห็นในโทรทัศน์
แม่นไม่เคยเห็นตัวจริงเคยเห็นแต่ว่าอยู่โทรทัศน์
มื้อนี้ แม่นบ่เคยเห็นตัวจริงนะครับว่าเพิ่นสิยืนแท้บ่น้องลาว มาถามพิสูจน์นำกันอ้ายก็จะเข็นอ้ายก็จะเข็นจังจะๆเลยทุกคนเนาะไป
ถ้าเบิ่งทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวย่าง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 ตามเพิ่นไปว่าเพิ่นสิเคารพทุก แม่นบ่หรือจังได น้องๆเฮามาย่างฝั่งนี้ไปเดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นครับพี่น้องนะครับฝั่งนั้นคนหลาย ฝั่งนั้นคนหลายกว่า นี่ครับทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งเวลา อีกจักนาทีน้องเบิ่งเวลาให้อ้ายแหน่
อีก อีกแปดนาที
โอ้เพียงนาทีไปเอายืนย่างขามฝั่งนี้ครับทุกคน
แม่น
มื้อนี้มาครับ บ่าวน้อยปากเซ่เนาะบ่าวน้อยปากเซ่ก็อยู่ฝั่งนั้นทุกคนเลย เดี๋ยวให้น้องเพิ่นมามาพิสูจน์นำกันนะครับเพราะว่า
ถ้าเบิ่งเด้อ แม่น
คนลาวบ้านเฮาเขาบ่เชื่อเขาแบบอาจจะบ่เคยเห็นหรือจังไดอ้ายก็บ่แน่ใจนะ
โอ้มาอยู่ไทยจักปี
เพราะว่า แม่น หรือว่า หรือว่าแบบ เว้าเอาเองก็บ่นะอ้ายก็บ่รู้ว่าเขาคนที่ว่าเว้าว่าบ่เคยเห็นน่ะเขาคิดจังไดกับเขานะ
เรามีเคยเห็นอหลีบ่มาอยู่ไทยหลายปี
แม่นอาจจะบ่เคยเห็นได้จังไดอยู่ไทย สามสี่ ปีน้องบ่เคยเห็นว่าซั่น
ป๊าด
ก็เลยว่าไปไปพิสูจน์นำกันให้น้องให้น้องลาวมามาพิสูจน์นำอ้ายเนาะว่าเพิ่นยืนแท้บ่เพิ่น ยืนเคารพธงแท้บ่หรือจังไดนะครับทุกคน เฮามาชมเฮามาเบิ่งนำกันจะๆครับพี่น้อง
ถ้าเบิ่งเด้อ
คือเมืองไทยเพิ่น บ้านเมืองเพิ่นคือฮัก ฮัก โอ้ยฮักชาติดีๆเด้
โอ้รักชาติเคารพ
แม่น
เคารพชาติ
นี่ทุกคนเนาะ กรูจุกรูครับทุกคน โอ้ยพี่น้องสวนสาธารณะ
อีกเจ็ดนาทีถ้าเบิ่งนำกันเนาะ
เจ็ดนาทีครับโอ้ยครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง
ถ้าเบิ่งนำกันเด้อ
เบิ่งเด้อคนดีแดนปึกปึกปึก สิเป็นจังไดคนที่นั่งสิเป็นจังไดครับทุกคน ว่ายืนแท้บ่พี่น้อง
มาพิสูจน์กันทุกคนมื้อนี้
แม่นมาพิสูจน์กัน
มาเบิ่งว่าเขา สิยืนตรงยืน
สิยืนบ่หรือจังไดนะครับแต่บ่โน
แม่
เห็นแล้วบ่โนเห็นแล้วเห็นกับตาเลยทุกคน
แม่เห็นแล้วบ่
แม่นเห็นแล้ว
โอ้ยังแต่ข้อยยังไม่เห็น
ว่ายืนหรือบ่ยืนเดี๋ยวให้น้องมามาเบิ่งนำกันมาพิสูจน์นำกัน
มาทับ
นี่ครับพี่น้องเนาะอีกบ่โดนนะครับ
ยังมีทัน
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เพิ่น เพิ่นประกาศเด้ก่อนจะเพิ่นเคารพธงเพิ่นจะประกาศว่า เตรียมตัวเคารพธงชาติ
บ่เขาประกาศพร้อมบ่
แม่นประกาศเสียงแบบเพ้ลงชาติลั่งขึ้นเด้อน้อง
โอ เออ
แต่ว่าคน อยู่บ่นี้บ่แม่นสิว่าคนไทยทุกคนเด้ บางเทื่อชาวต่างชาติเพิ่นบ่จักเพิ่นก็บ่ได้ลุกเด้เนาะ เพราะว่าวัฒนธรรมบ่แม่นบ้านเพิ่นเด้
ถ้าเป็นคนไทยคือถ้านั่งอยู่ก็คือลุกแม่นบ่
แม่น นี่เห็นบ่ชาวต่างชาติเห็นบ่ นี่ชาวต่างชาตินี่ แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเพิ่นลุกแน่นอน เพิ่นแบบ
ถ้าเบิ่งเนาะ
แม่นเพิ่นลุกเพิ่นลุกขึ้นแน่นอน แต่ว่าเป็นคนพม่าคน ลาวเฮาเขาอาจสิบ่ฮู้เด้ คนพม่าคนลาวคนเขมรคนต่างชาติเพิ่นอาจจะบ่ฮู้
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยแท้นี่เพิ่นนั่งแบบนี้เนี่ย ลุกปุ๊บปั๊บเลย
ถ้า ถ้าเพิ่นนั่งแบบนี้ก็คือลุกเลยลุกยืนเลยแม่นบ่อ๋อ
แม่นลุกปุ๊บปั๊บเลย คือแบบ ลุกขึ้นเลยครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเฮารออยู่นี่น้องเฮารออยู่นี่เดี๋ยวอ้ายสิให้น้องเบิ่งนี่บ่อนนี่คนหลายเนี่ย สวนสาธารณะเมืองไทยนะครับผมว่าสิลุกแท้บ่ทุกคนเลยเดี๋ยวรอจักโมงน้องตอนนี้เบิ่งเวลาเบิ่ง
โอ้ห้าสิบห้าแล้วยังอีกสี่นาที
โอเคได้อีกสี่นาทีครับทุกคน
โอ
นี่น้องใกล้ฮอด้แล้วใกล้ฮอดแล้ว
เพลงอันนี้บ่
แม่น
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาพิสูจน์กันทุกคน นี่เห็นเห็นบ่ เพิ่นเพิ่นแดนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นสิหยุดบ่เนาะ
มาพิสูจน์กันเด้อ
แม่นแม่น เดี๋ยวเพิ่นสิลุกขึ้นบ่เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน
มาท่าเบิ่งกันว่าเขาละยืนเฮา
แม่น เพิ่นดีแอคก็สิยืนบ่
เฮารบบ่เคารพธงชาติบ่
คนกำลังย่าง คนเลย ถ้าเพิ่นบ่ยืนอาจจะเป็นชาวต่างชาติเด้ นี่พี่น้อง
เพลงขึ้นบ่เขาจังยืนน่ะหรือ
แม่นเพลงขึ้นมันจะยืน
เออ
เตรียมตัวเคารพธงชาติ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
นี่น้องเตรียมเบิ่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 งเด้อเตรียมเบิ่งเด้อ
ถ้าเบิ่งถ้าลุ้น
นี่ บอกเลยว่าขนคิงลุกแน่นอน นี่
อืมเป๊ะ
เห็นบ่เห็นบ่หยุดตึงเลย
โอ้เฮ้ลุกแล้ว ลุก
นี่ทุกคนนี่พี่น้องครับยืนตรงยืนตรงแน่นอนบ่ยืนตรงเพิ่นสิหายเฮาเด้
ยืนตรง ยืนตรงทุกคนเลย
นี่ครับ
ย่างไปฮอดบ่เลยก็จึ้งอยู่ปานนั้น
โอ้โห ขนลุกเลยครับพี่น้อง เนี่ย
เขาลุกเลยเนาะ นั่งอยู่ก็ลุกเนาะ
ลุกนะครับ อ่าผมเป็นพี่น้องครับยืนไปเลยครับนี่ไปแล้ว
โอ
ใช่น้อง
้
ของแท้บ่
อันนี้ของแท้
นี่แหละ
มาเห็นแล้วเด้อได้มาเห็น
นี่บอกเป็นนางนะพี่น้องครับเมื่อกี้เป็นยืนนะครับนั่งแล้ว ได้เห็นกับตา
ได้เห็นกับตาแล้วมื้อนี้
พันธงแล้วแน่นอนว่าเพิ่นยืนแท้เคารพธงแท้
แม่นถ้าเป็นคนไทยแท้แบบ
เนี่ยถ้าเป็นคนไทยแท้เพิ่นลุกแน่นอน
ถ้าเพลงขึ้นก็คือยืนเขายืนขึ้นเลย
ครับผม อืม
ยืนก็แบบซึ่งเลย แบบ กระดังยืนตรง
แม่นก็คือแบบจากที่เห็นก็จะเห็นว่าเขาวิ่งเห็นว่าเขาแล่นปึ๊บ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 ก็ยืดยึดตึงเลยเนาะ
แม่น
ของแท้ของจริงทุกคน
แล่นอยู่ก็ยังซึ้งทุกคน
มีแต่คนที่คอมเมนต์มายืนอ่าบ่เคยเห็นคนไทยยืนมีแต่ว่าให้น้องพิสูจน์กันมาพิสูจน์มื้อนี้ ของแท้ของจริงเนาะ
ของจริง เห็นกับตาแล้วมื้อนี้ของจริง
แม่น เพิ่นเพิ่นยืนดีๆ
แม่น
สำหรับคนไทยแต่ว่าสำหรับคนคนชาติอื่นเนาะเพราะว่าอยู่บ่นี้มีหลายมีหลายประเทศเด้ คนชาติอื่นอาจจะบ่ยืนเด้เขาบ่ฮู้วัฒนธรรมของประเทศไทยเนาะทุกคน ก็จะว่านี่พาน้องเรามาพิสูจน์นะครับทุกคนเนาะ
เขายืนอีหลีทุกคน
ยืนได้ดีนะครับพี่น้อง
แม่นยืนอีหลีแบบยืนตรงเลย เพลงขึ้นคือยืนเลย
แม่นแม่น อยู่สวนสาธารณะพี่น้อง
สมมุติคนแล่นอยู่ก็คือซึ้ง
หยุดเลย
แม่นหยุดเลย
ได้เห็นกับตามื้อนี้เลย
แม่น
ปกติก็ เห็นในโทรทัศน์แม่นบ่
แม่นปกติก็เห็นแต่ในโทรทัศน์ในทีวีนั่นแหละ
อื มครับ
วันนี้มาเห็นตัวจริงแล้ววันนี้นะเขายืนอีหลีของจริงของแท้
ยืนอดีนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็น เป็นเพลงชาตินี่เป็นเพลงเพลงมีความหมายต่อคนไทยเนาะเพราะว่า เหมือนเพลงแบบคำว่าเพลงชาตินี่คือประเทศไทยแบบ เคารพมานะน้องเป็นเพลงชาติที่แบบ
โอ้เขาเคารพเนาะ
แม่นเป็นเพลงเพลงชาติเป็นเพลงประจำประจำชาติของของเพิ่นมันก็เลยแบบ
เคารพ บ้านเมือง
เป็นเพลงที่แบบมีความหมาย ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดฮู้บ่ความหมายนี่คือหยัง
บ่รู้
ก็คือประเทศไทยนี่เป็นประเทศหนึ่งที่บ่มักรังแกคนอื่น
โอ้
แต่ว่าถ้าประเทศใด คิดจะมารังแกคนไทย
คือคนไทยมียอมแม่นบ่
แม่นแม่นบ่ยอมบ่ขี้ขลาดบ่ขี้ขลาดตาขาวก็คือพร้อมที่จะปะทะเจ้า พร้อมที่จะ อ่า กำจัดหรือว่าพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเจ้า ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด
แบบ
ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดก็คือรบบ่ขาดหมายความแบบประมาณว่า คำว่ารบบ่ขาดก็คือแบบ ถ้าว่ามีผู้ใดมารังแกก่อนก็คือจัดการเลย
โอ้แบบ
แบบสู้แม่นบ่ยอมเห็นบ่
มียอมเนาะ
ก็คือประเทศไทยคือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่รักศักดิ์ศรีรักบ้านเกิด
รักษา
ประเทศใดที่จะมารังแก ถือว่า
คือ รังแกไม่ได้นี่บ่
แม่นรังแกบ่ได้บ่ยอมแพ้แน่นอน้
มียอม โอ
นะครับผม มีแต่ว่ามื้อนี้น้องมาฟันธง
ฟันธงแล้วเห็น
ยืนยันนอนยันบ่
แม่นยืนยันนอนยันเลยว่า
ตามที่เห็นนำกัน
แม่น
เป็นจังไดของแท้
ของแท้ของจริงเลย
จากที่เห็นก็จะยืนอ่าก็จะนั่งก็ลุก
แม่น
ก็จะวิ่งก็หยุด
แม่น
นะครับสำหรับคนไทย
แล่นอยู่ก็ซึ่ง
แม่น
นั่งอยู่ก็ลุกยืนขึ้น
ครับผมมีแต่ว่าหนุ่มลาวที่ที่บอกว่าบ่เห็นน้องๆมีแต่ว่า ให้มาเบิ่ง
แม่นให้มาเบิ่งเด้อ
หรือว่า ให้มาเบิ่งอยู่สถานีก็ได้ประมาณแปดแปดโมงเช้ามันก็ยืนแล้วก็หกโมงแลงมันก็ยืน
แม่น อยู่สิเลิกก็ได้เนาะแม่นบ่
แม่นแม่นอยู่อยู่ไสก็ได้ที่ว่าเป็นเป็นบ่อนศูนย์รวมที่แบบ คนหรือว่าเป็นมีสถานีวิทยุแห่งนี้
อ๋อ
แต่ว่ามันบ่แม่นทุกบ่อนเด้เนาะอาจสิแบบบางบ่อนมันก็บ่ได้ยืนแต่ว่าเป็นถ้าเป็นบ่อนที่ อ่ามีเป็นส่วนร่วมแบบนี้นะมันจะยืนนะครับทุกคนโอเคครับพี่น้องครับขอบใจขอบคุณน้องสาวหลาเพิ่นหลายๆเนาะที่มา เป็นเกียรตินะครับเป็นแขกรับเชิญให้วานูมื้อนี้ครับ จากลากันไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับพี่น้องครับบ๊าย
มา